กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ ดีเดย์ 1 พฤศจิกายน เปิดฤดูท่องเที่ยว สภาพอากาศที่ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ กลับมาหนาวเย็นเหลือเลขตัวเดียว ที่จุดชมวิวกิ่วแม่ปาน อุณหภูมิเช้าวันที่ 26 กันยายน 2562 นี้ วัดได้ 9 องศาเซลเซียส ส่วนยอดดอยอินทนนท์วัดได้ 13 องศาเซลเซียส และที่ทำการอุทยาน วัดได้ 14 องศาเซลเซียส นักท่องเที่ยวได้ชมแสงแรกบนยอดดอยสูงที่สุดของประเทศไทย ที่ทอแสงสีเหลืองทอง ที่ค่อยๆขึ้นจากขอบฟ้าอย่างงดงาม ที่ไม่พลาดต้องเช็คอินเซลฟี่ก่อนใคร เพราะเริ่มหนาวเย็นในช่วงปลายฝนต้นหนาว นายกฤษสยามคงสตรี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เผยว่าในปีนี้นับเป็นประวัติศาสตร์ของอุทยานที่มียอดนักท่องเที่ยวรวมแล้ว 850,000 คน เก็บเงินค่าเข้าชมได้กว่า 100 ล้านบาท ซึ่งจะเห็นว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างประเทศ เพราะจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวเพิ่ม รายได้เพิ่มขึ้น ธัญรัตน์ เชิญศรี ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน